ครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วเด้อครับ มาพ้อกันมื้อนี้ มาเก็บเห็ดนี่ดอกแรกเขาอยู่ในมันครับ ว้าว อุ้ยอุ้ยคุณมีสองดอกข้างในคุณนี่เนี่ยข้างในอีกดอกหนึ่งข้างในครับโอ้เท่าเลยครับโอ้บ่ได้เพิ่นดอกอะนะนี่เท่าแล้วมาพี่เอาดอกนุ่มๆพี่แซมเสียดายบ่เห็นมันก็สิเกิดอุ้ยนี่ดอกหนึงนี่มันก็สิเกิดแตะลายมือแหละครับเมื่อวานเมื่อก่อนเมื่อก่อนเนาะสิพอดีมันบ่เห็นยายพ่นเลยอันนี้เดี๋ยวไปหายายพ่นอืมมึงเนี่ยโอ้ยมึงขาตาสะอวนดอกตูมดอกนึงอีนี่นี่ดอกตูมดอกนึงอีบ่เห็น <laughs> นี่เลยครับนี่คือหลีดีแท้ยอดคือหลีอย่างสี่แหละโอ้ตาสะอวนขาไหมโอ้เขาเป็นจุ่มก็สีใหญ่ครับเนาะได้อยู่บ่แม่
ได้ แต่ไข่คนหนึ่งหลังเขาจะออกมาเนาะ
เห็ดตะไคร้ สวัสดีวันนี้
จ้าสวัสดีจ้า
ใส่อืม
ได้หลายบ่
โอ้ได้นี่ได้เห็ดตะไคร้อยู่
อืมเฮ็ดละโงก
มองเขาเอาพ่นน่ะไหมมันเถาถิ่มมันอยู่ข้างในอัน
บ่
อันเป็นเป็นโกนน่ะไหม
อืม
มองเขาเอาเมื่อนั่นแหละ
เออกินแตะมือเขาเอาไปแล้วกัน
เออแต่มือเขาเอาสิพอดีจูมีใหญ่มือนี้มันบัดเอ้ยเด็กไข่นึงแม่
เฮ้ย
กลายเป็นยังเหยียบนี่เลยนี่เอามือเราก็เห็นนั่นละนั่นละ
ที่ละโงกเหลืองเลยนี่ไข่ใหญ่ๆนี่
มันเคยเกิดที่นี่
มันเคยเกิดอยู่นี่
บ่มีหมู่ประทางพี่
ไปหาไปอีกหมู่บ้านก็ได้อยู่แถวนี้อยู่เด้ไข่มัน
เนาะ ปั๊บย่างมาทางผุนบ่เห็นหยังเลย
ทางใด
มันแต่มาได้อยู่นี่แหละ
ทางใด
โน่นผุนบ่ได้
มันบ่ค่อยมีเด้
อืม
มันแปลนอยู่
โอเค สองไข่ครับ ไข่ใหญ่อยู่เด้อพวกนี้
ถ้าพี่น้องอวยเมียแล้วล่ะ
เฮ็ดกับบ่ค่อยหลายปานใดครับ
อืมเมียอยากเข้าแล้วแหมสวยเติบแล้วเด้
ใส่อัปอัปเดตผลงานอ่ะนี่ก็สิไว้เมื่อคือกันเด้ ว้าว ก็ได้หลายเด้ครับนี่
อืม ยายพ่นได้อยู่เด้
ตื่มกันอยู่
อืม
ถ้าได้ดอกจูมหลายเด้อ
อืม
เดี๋ยวสิหาไปสักก่อน
อืม
ส่วนสิฮอดรถสิว่าได้จัก ได้จักหมู่ในแม่เนาะ
ยายพ่นสวัสดีไว้ก่อนโลดดอกเด้อสวัสดีจ้า
อืม
<laughs>
เดี๋ยวพ้นเลยขึ้นเมื่อเที่ยงครับ นี่ดิผลงาน ได้บ่ซ้ำยายพ้นเด้ ให้หน่อย ครับ
อ๋อออกลงมาจั่งซี้เนาะ เก่าออกจั่งซี้แล้วโอ้เหลืองเลย
นี่แตะเก่ามันเนี่ยออกน้ำสายนี่ มาเบิ่งผลงานครับ เอาเห็ดอันนี้เกิดตัวนี้
อืม
เห็ดอิหยังก่อน
เห็ดกอไข่
เห็ดดอกสีน้ำตาลนะครับ
ปาดพญานาคคือได้ดอกใหญ่คักแท้วะ
อืม เห็นไหม ไอของพญานาคครับเห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้
อืมเห็ดดินเกิดแหละ
อืมเห็ดดิน
แต่ยาพ้นตัวนี้ได้เห็ดละโงกหลายกว่าหมู่
อืม
พญานาคเป็นเห็ดตะไคร้
อืม อันนี้เห็ดละโงก
มาทายเลือกเห็ดเลย
อืม
ดอกพอดีปน
เห็ดอันเห็ดอัน
อืมเห็ดอันนี้เป็นงามเนี่ย
เห็ดกอ
ดอกกำลังพอดีงามครับ
หมู่เดียวเด่น
นี่
เห็ดเพิ่นเอิ้นเห็ดกอไข่ว่าซั่น
อืม
โอ้แต่จะแม่นกะลิกกะไหลเนาะ
อืมกี่มันเป็นกี่หน่อยพอดีแกงก็
อืม
เอาไว้แกงไงนะแม่แต่เสียบแท้ อืม เห็ดตะไคร้นะซุปเป็นกี
อันนี้เห็ดกอเนาะ
อู้เห็ดละโงกแล้วเลยละโงกขาวไงนะ
ใส่
ทางในนั่นเดี๋ยวเลือกไปเรื่อยๆนะไม่ทันละ เห็ดละโงกขาวไง อืม โอ้คุณเห็ดละโงกขาวไง ถาเบิ่งครับ
ตะไคร้ใหญ่ก็ได้บ่ เดี๋ยว
อืม ที่แม่มันได้เห็ดละโงกเหลืองอยู่เลย จูมมัน งานเห็ดละโงกขาวไง
เอาโซ่พี่น้องกันเลย <laughs> เฮ็ดแต่ไข่ใหญ่ดอกนี้พอดีปน ดอกเดียวพอดีปนเลย
อืม
ไม่ใหญ่คือได้แต่อันนี้ไงแต่ว่า
ถ้าได้จักสามสี่อัน
ไง
อืม งามเลยนะ
เฮ็ดตะไคร้อยู่บ่
จังไดก็จังพอกันมื้อหน้าเนาะ จังพอกันมื้อหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบหนึ่ง
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งได้ยายพ่นก็ได้